ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
ชิน
เฉิน
สั้น channel นะคะเราก็จะมากินอาหารที่อีสานอีสานกันมากเลยนะคะ นั่นก็คือ
ใบตอง นั่นก็คือ
ใบตอง
ไม่ใช่ นั่นก็คือ ไม้จิ้มฟัน
ไม่ใช่นะคะทุกคนวันนี้เราจะมากินใบตาลกันค่ะ
เฮ้ยใบตาลไม่ใช่นะครับ วันนี้เราจะมากินห่อหมก
แล้วอันนี้ก็เป็น
ไม่ใช่
หมก
หัวแดง ไม่ใช่นะครับ หัวปลีนะครับก็วันนี้เราจะมากินนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า ระหว่างอาหาร
สองจานนี้
สองจานนี้อันไหนจะอร่อยกว่ากันนะครับ
ไปดูกันเลย
จะมาเริ่มกินกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องแกะก่อนนะครับ ก็ห่อหมกปลาซิวก็เป็นอาหารหายากนะครับ เพราะว่ามาจากภาคอีสานนะครับ แล้วอันนี้ก็คือครั้งแรกที่ผมเคยกินนะครับ โอ้ย
อะไรอ่ะ
น่ากินมากเลย
มันดูเหมือน
เหมือนกุ้งนะครับ เหมือนมีกุ้งอยู่ข้างใน
มันเหมือนกะปิเขียวๆต่อไปนะคะหนูก็จะมาเปิดห่อหมกหัวปลีกันนะคะ
เปิดกันเลย
ปกติ
โอ้ น่ากินมากเลยนะท่านผู้ชม
ทุกคนลองเอ้ยทุกคนดมไม่ได้สิ <laughs> มันหอมมากเลยนะคะ
แบบเหมือนมีกะทิอยู่ข้างในด้วยนะครับ
มันกลิ่นเหมือนแกงๆนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวผมจะเริ่มจากกินอันนี้ก่อนเลยนะครับ ก็เป็นห่อหมกปลาซิวเดี๋ยวอันนี้
เรามาชิมอันนี้ด้วยกันก่อน
นะครับ มาชิมกันเลยนะครับ
อร่อยไหม
ASMR ชัดๆรู้สึกเหมือนจะเป็นพริกนะครับทุกคนอร่อยมาก
อร่อยไหม
กินแล้วติดใจเลยนะครับ เหมือนมีปลาทูด้วยนะครับ แต่มันไม่มีนะครับ อร่อยดี
เค็มอีกแล้วค่ะทุกคน
เค็มๆนะ
เค็มอีกแล้ว คุณก็เค็ม
กินครั้งแรกนะเนี่ย
อันนี้ก็เค็ม
เหมือนน้ำทะเลเลยนะครับทุกคนแต่อร่อยมาก
ฮะ น้ำทะเล
ขอหน้าอีกทีนึงค่ะ รสชาติไงคะ
เค็ม
เค็ม แต่ก็อยากกินอีก
เค็มมากๆ
กินแล้วติดใจ
แต่มันแบบมันก็มีความ มันมีความหวานด้วย
แล้วต่อไปนะครับเราก็จะมากิน ห่อหมกหัวปลีกันเลย อันนี้มันไม่เหมือนหัวปลีเลยนะครับเดี๋ยวผม
มันเหมือนผักแบบทั้งอันเลยน่าหนูไม่กล้ากิน
มันดูเผ็ดมันเหมือนกะหล่ำปลี ก็น่าจะเป็นแบบอันนี้เนื้อหมูไหมครับมาเดี๋ยวเราจะมากิน
ทำไมหนูตักได้แต่หมูอะทุกคน
แบบ แกงด้วยนะครับ เริ่มกันเลย
เสียง
เผ็ดมาก
จริงเหรอ
จริงนะครับ
ชิมกันนะคะ
แต่มันก็ไม่แบบขนาดนั้นนะครับทุกคน
ไม่ชิมได้ไหม ถ้ามันจะเผ็ดมาก
หนูชอบอันนี้มากกว่าอันนี้นะคะ
อร่อย
หัวปลีอร่อยกว่าแล้วมันเผ็ดไปหน่อย อร่อยมากทุกคน
หนูจะมาชิมด้วยนะคะ
ได้ข้าวสักจานเป็นไงลูก
ถ้าได้ข้าวน่าจะ
ฟินมาก
ขึ้นสวรรค์นะครับ
เฮ้ยทำไมหนูตักไม่ได้
ถ้าใครกินแล้วจะหยุดกินไม่ได้ค่ะ
อร่อยนะครับต้องลองนะครับ
โดยเฉพาะอันนี้
อาหารอีสานอร่อยมากเลยนะครับท่านผู้ชม
อาหารบ้านเรา
มันจะมีความแซ่บ
เดี๋ยวหนูจะมาชิมนะคะ
มันจะมีเนื้อหมูอยู่ด้วยนะครับ
เผ็ดขึ้นจมูก
หยุดกินไม่ได้นะทุกคนอร่อยเกิน
เผ็ดขึ้นจมูกอ่ะ
อร่อยมากเลยนะครับ
ทุกคนดูอ่ะจะหมดแล้วอ่ะ
แต่เรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ ไหนๆก็ได้ใบตองมาแล้วเราจะต้องชิมกันนะครับทุกคน
ชิมบ้าง
อร่อยไหมอร่อยไหม
เอาแผ่นใหญ่ๆเลยนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะโชว์สะอาดนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามากินกันเลย
ชิมบ้างชิมบ้างชิมบ้าง
โอ้ยแกะยากมากเลยนะครับใบตอง
หนูได้มาแล้วค่ะ
ส่วนมากใบตองมันจะแกะได้แต่
ว้าว
ใบ
มาแล้วค่ะเราจะลองชิมมันดูนะคะ
ครับ
ผู้เฉินกิน รสชาติเป็นยังไง
จืด
กลืนไม่ได้ ก็ผมคิดว่า หัวปลีอร่อยกว่าปลาซิวนะครับ
เหมือนกันค่ะ
แล้วเอาไป
หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ชิมทั้งสองอย่างไปแล้วนะคะก็คือห่อหมกปลาซิวแล้วก็ห่อหมก
หัวปลี
หัวปลีนะครับผมคิดว่าหัวปลีอร่อยกว่านะครับ
หัวปลีนะคะ แล้วมันจะเผ็ดกว่านะคะ
มันก็เลยอร่อยกว่า
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็จบไปแล้วอย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์แล้วก็กดจับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ
ฮะ
ปักตะไคร้ไม่ใช่เหรอ ที่เราเตรียมไว้
ไม่ได้สับตะไคร้
โอ้โหเละไปหมดเลยเอาไปเลย
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ